ให้ใครไม่ได้ หนึ่งในดวงนี้ ให้ใครไม่ได้ หนึ่งใจดวงนี้ ให้กับคนดี ที่ยังเป็นห่วง ให้กับคนรัก ทักสัญญาทวง ให้กับคนลวง บ่วงสัญญาใจ รอคนรัก มานานแสนนาน หนึ่งจิตนี้ มีใจเพื่อรัก แม้จะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม ก็จะตามเพื่อรัก ถึงจะยาก จะลำบาก ก็จะตามรักไปทุกที่ เพื่อ โอบอุ้มรักที่มี เพื่อรักคนดี หวนกลับบ้าน ถิ่นฐานเดิม จิตที่มี ยังภักดีคงมั่น ทุกคืนทุกวัน เฝ้าฝันเฝ้าเพ้อ ก็เพราะรัก ถึงอยากพบอยากเจอ อย่าให้รอเก้อ ละเมอเฝ้าคอย ดวงจิตน้อยๆ เฝ้าคอยมานาน ต้องสมสาร ต้องทนทรมาน เพื่อคนรัก ก้าวไปพ้นผ่าน เพื่อวันวาน ให้สารไปด้วยกัน มีคนเกี่ยวข้อง คิดครองมากมาย ไม่คิดเสียดาย แม้ใครครอบครอง แค่มีคนรัก ภักดีปรองดอง ขอมีรักครอง สองเราก้าวไป รักนี้ มีสัจธรรมไว้ให้ มีจิตวางไว้เป็นเดิมพัน มีรักแท้ รักแน่วแน่มาเนิ่นนาน มีพยานคือฟ้า และปัตตภี รอคนรักเข้าเฝ้ากราบพระอาจ รอสวมพระบาทคนรัก ครั้งแรกเจอ รอคนรัก แต่กลัวนักกลัวรอเก้อ กลัวข้อเสนอที่มี หนีหมางเมิน ดวงจิตหนึ่งเดียว ท่องเที่ยวออกไป รอสายใยรัก ตัดจากอาวรณ์ สิ่งเดียวให้ได้ เป็นแค่บทกลอน เป็นบทสอนใจ ให้ได้ปล่อยวาง มีอีกมากมาย อยากให้อยากมี หลากหลายวิธี ที่มีให้เดิน เพื่อรัก เพื่อฝัน มากมายเหลือเกิน เก็บไว้นานเนิ่น เดินมาคนเดียว เฝ้ารอคนรัก มาเกี่ยวก้อยเดิน อ้างว้างเหลือเกิน ต้องเดินคนเดียว เฝ้ารอคนรัก มาเกี่ยวก้อยเที่ยว เพราะเดินคนเดียว โดดเดี่ยวเหลือเกิน มีแต่รักจริง ไม่ทิ้งสัญญา มีจิตเมตตา อาสารักแท้ มีแต่จิตรัก ภักดีแน่วแน่ เพื่อขอแค่ใจ ได้รักได้ครอง ให้ไปด้วยใจ บอกไปด้วยรัก ให้ไปพร้อมพัก ให้รักสอนใจ เก็บรักหนึ่งเดียว ที่มีให้ไว้ เก็บยอดดวงใจ ปักไว้ ใจเดียว เส้นทางคดเคี้ยว ต้องเลี้ยวต้องเดิน พบเผชิญ ก็ต้องเดินข้ามไป มากมายยึดติดปกปิดเอาไว้ ด้วยจิตตรงใจ จึงได้ข้ามเดิน มีเพียงสองเรา ที่เข้าใจกัน สองเราเท่านั้น ที่เข้าใจพอ รักเดียว ใจเดียว ที่ฝันที่รอ รักที่ขอ ขอก็พอเข้าใจ12 เดือน เหมือน12 หมื่นปี เก็บรักที่มี รอเสด็จพี่เสมอ จากนี้ต่อไป ต้องพบต้องเจอ รักเธอเสมอ ที่สุด ของหัวใจ ตะโกนบอกฟ้า ว่ารัก ไม่อายใคร ร้องออกไป ให้ใจได้รับรู้ ได้ยินไหม ว่ารักยังรออยู่ รอเคียงคู่ ดูแล แม้เนิ่นนาน จิตที่มีรอคนดีหวนคืน ต้องทนต้องฝืน กล้ำกลืนเรื่อยมา จิตรักหนึ่งเดียวสมปรารถนา รอรักหวนมา รอเวลาหวนคืน พึ่งพาดวงจิต ผูกมิตรด้วยใจ บ่วงรักอาลัย ผูกไว้ให้รอ หนึ่งเดียวที่มี ที่ไม่เคยท้อ บ่วงรักที่รอ พอใจหนึ่งเดียว ทุกสิ่ง เกิดจากใจ ให้เฝ้ารอ มากกว่าข้อความ รักเขียนออกมา วันเวลาเดือนปี และสัปดาห์ มีคุณค่า ทุกสัญญา ที่เฝ้ารอ